พร้อมครับไป3 2 1สวัสดีครับ นี่คือรายการ EveryWeekEargasm ครับผมแพทย์บุญสินสุขครับผม
อีกมนทิพาวิโรจน์พันธ์ค่ะ
อากาศร้อนเหมือนเดิมนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วคุณอิกมีไปไหนไหม
มีค่ะ
ไปไหน
เดี๋ยวเหมือนจะต้องไป งานหนึ่งช่วงสงกรานต์ยังไม่
อืม อืม
confirm
ครับ
แต่ถ้า confirm เดี๋ยวอาจจะมาเล่าให้ฟัง
confirm ไปเลยแล้วกัน เพราะว่า week หน้าเราจะลา <laughs> เออ
<laughs> confirm ว่าจะไม่มีตอนหน้า
ใช่ใช่ เออเออเออก็ใช่
พักไปแป๊บ
week หน้าถือว่าเป็น week พักผ่อนแล้วกันนะครับเพราะศิลปินก็น่าจะหยุดพักเหมือนกัน ไม่มีใครน่าจะปล่อยอะไรวันศุกร์หน้ามั้งเดาเดานะเดานะ คงไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมากเขาน่าจะแบบชิงปล่อยกันมาก่อนแหละ
เออ ใช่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 พวกเพลงโจ๊ะทั้งหลายก็จะมาตั้งแต่ week นี้แล้วนะครับผม week นี้เพลงเยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราคัดคัดกรองกรองให้เข้ากับรสนิยมพวกเรากันมาแล้ว 9 เพลงด้วยกันนะครับผม EveryWeekEargasm นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ คุณอิก
ค่ะ
เริ่มก่อนเหมือนเดิมไหม
ได้ค่ะว่ามี
เย่ลุยเลยครับ
5 เพลงค่ะ
อืม
โอเค เปิดกันมาที่ค่ะ วงอินดี้
อืม
ร็อกเมกันเลยวงนี้เป็นแบบ
อืม ฮะ
คู่ดูโอ
ครับ
2 คน Ambivalent Bodies ค่ะ
โอเคนึกออกแล้ว
ใช่ ก็คือกวินกับปีเตอร์เนี่ยเป็นฝาแฝดกันแล้วทีเนี้ยเขาเคยจริงๆ
ครับ
คือเคยเล่นไลฟ์ด้วยกันแหละ แล้วก็จะแบบเหมือนเคยได้ยินเพลงเขามาบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเพลงเท่มาก
ครับ
ล่าสุดเขาเพิ่ง sign กับค่าย Half Dry ของพี่อาร์ตวง Goose ค่ะเพลงใหม่เขาชื่อว่า
ครับ
Hold Me Down ก็มันก็จะยังมีความเป็นแบบ อินดี้ร็อกสนุกสนุกตามสไตล์ Ambivalent Bodies เนี่ยแหละ แล้วก็ เขาน่าจะมี
มันไม่ใช่เออมันไม่ใช่ distortion สาดๆเนอะมันจะเป็นสนุกสนุกเออมันจะสนุกสนุกมากกว่าโจ๊ะๆยกยกหน่อย
ไม่ สนุกสนุก ใช่ ก็จะฟังเพลินๆวนๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีเพลงใหม่ออกมาให้ได้ฟังเรื่อยๆนะฮะทรายเรียบร้อย
ใช่ ครับผม อืม
อย่า
แจ่มเลย นะครับ Ambivalent Bodies นะครับผม ต่อไปผมเพลงสนุกเหมือนกันฮะ เป็นเพลงจากวง HENS ซึ่งก็ถ้าใครรู้ก็น่าจะทราบว่าก็คือต่อยอดมาจาก 25 Hours นะครับผมแล้วก็อยู่กับทาง What the Duck นะฮะเพลงออกมาประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าพอมีเพลงนี้ปุ๊บฟังครั้งแรกโดนเส้นเลยนะครับ เพลงชื่อว่าหาก นะครับ มันจะมีการแต่งเพลงแบบวิธีหนึ่งที่เขาชอบใช้กันแต่ช่วงหลังไม่ก็ได้เห็นคือแบบให้ทุกประโยคมันขึ้นต้นด้วยคำคำเดียวกันนึกออกไหมหากอย่างนี้หากอย่างนั้นหากอย่างนั้นหากอย่างนี้
อืม
ถ้าสมมติสมัยก่อนจะมีเพลงท่าของ Mr. Team อะไรเงี้ยท่าขับรถไปท่าอย่างนั้นท่าอย่างนี้คือทั้งเพลงจะเป็นแบบนั้น เพลงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ เหมือนทุกประโยคจะขึ้นต้นด้วยว่าหาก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 นะฮะเพลงจะสนุกสนุกโจ๊ะโจ๊ะนะครับผมแล้วก็โครงสร้างเพลงมันเจ๋งดิ คือโผล่มาก็สาดเลย จะไม่มีท่อนแบบ intro เบาๆ verse เบาๆ pre-chorus hook มาจากบ้านไม่ใช่ อันนี้คือโดดได้ทั้งเพลงนะครับ สนุกดี แล้วก็ น่าจะทำงานได้ดีตอนเล่นสดนะครับช่วงท้ายเพลงก็จะมีท่อนลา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 ให้คนร้องตามด้วยนะครับ MV จะเป็นภาพเหมือนกับ วันสุดท้ายของภาคเรียนน่ะเหมือนอารมณ์แบบจบม.6 แล้วจะแยกย้ายไปจบป.6 แล้วแยกย้ายกันไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งชอบจังเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ายุคนี้เวลาเขาจบม.6 ป.6 กันเขารู้สึกเศร้าเหมือนสมัยผมไหมคือสมัยผมอ่ะคือถ้ามันแยกกันมันยากที่จะต่อติดอ่ะมันไม่มี Facebook อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แก่ไง แต่ยุคนี้คือแบบมันไม่มีพื้นที่ให้คนคิดถึงกันเท่าไหร่นะฮะคือ MV มันก็เลยจะเป็นภาพเหมือนกับ
อืม
บรรยากาศจะแบบ old fashion หน่อยแบบแยกย้ายกันคิดถึงกันมีการแบบเขียนบนเสื้อ
อืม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 
อะไรประมาณนี้กันก็น่ารักดีนะครับเพลงนี้ชอบมากครับ HENS เพลงชื่อว่าหากครับผม
โอเคค่ะไปต่ออากาศร้อนๆก็ไปฟังเพลงสบายๆนะคะ
จ้ะ เย่
12 Flowers ค่ะเพลงชื่อ Watch TV อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
กำลังจะถามเขาคือใคร
ไม่รู้ไปเจอในฟังใจ
<laughs> ยอดยังหลักสิบอยู่เลยยอดใน MV ยังหลักสิบอยู่เลยชอบ
เออก็คือแบบปกติอาจจะชอบหาเพลงฟังในฟังใจอยู่แล้วแหละมันจะเจอแบบ
เนาะ
hidden gem อะไรอย่างเงี้ยแปลกๆซึ่ง
แปลกๆ
vibe ของเพลงคนเนี้ยเรานึกถึงแบบพวก Jonathan Bree พวก Princess Chelsea แบบเพลง
ครับ
laid back ชิลๆสมัยก่อน Dream Pop อะไรเงี้ยเออซึ่งในโปรไฟล์นางก็บอกว่าไม่บอกเลยเลยนอกจากว่า cozy song about love from North Thailand summer camp vibes and Sunday morning feelings ซึ่งมันจริงมาก <laughs> แบบเพลงมันก็จะแบบเหมือนพูด
อา อา ครับ เย็นๆนะ
เออเย็นๆแบบเช้าตื่นมาเพลงฟังสบายๆมันก็จะมีท่อนที่แบบ
เออ
ยังมีลูกเล่นซ่อนอยู่ในเนี้ยถึงมันจะเป็นเพลงแบบชิลๆก็ตาม
อืม ครับ
เราก็ชอบการลงเสียงเขาอะไรอย่างงี้ในเพลงนะฮะ
อา ครับผม
นอกในไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย <laughs> เกี่ยวกับศิลปินท่านนี้
ก็เป็นคนต่างชาติ
เออ
เป็นคนต่างชาติที่ก็อยู่เมืองไทยอันนี้เดานะฮะเพราะว่าก็ฝรั่งเลยแหละแล้วแต่ว่าภาพ
เออเออ อืม
MV ก็ดูแล้วแบบถ่ายแบบไทยๆถ่ายชิลๆคือถ้า location ไม่มีไม่รู้ว่าเป็นไทยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นศิลปินที่แบบออกเพลงในประเทศไทย
อืม
นะครับชอบชื่ออะไรนะอีกที12
ค่ะ 12 Flowers ค่ะเพลงชื่อ Watch TV
ครับผม 12 ดอก แปลให้ <laughs> เขาไม่รู้ว่าเขาอยากให้แปลหรือเปล่านะครับผมอ่ะผมมาคนนี้บ้างคนนี้ผมไม่ค่อยรู้จักแต่เพลงเพราะมากเลย
<laughs>
SAMBLACK ครับผมคือเขาดังนะแต่อันนี้คือแบบ <laughs> ไม่รู้จักเอง พอฟังอาจจะฟังน้อยอะไรประมาณนี้นะครับคุณ SAMBLACK ครับอันนี้ก็คืออยู่ค่ายชื่อ Warm Light นะครับของLazy Loxy
อืม
นะครับโปรดิวเซอร์ก็คือคุณ One Rock ซึ่งเขาก็โปรดิวซ์หลายคนแล้ว produce ให้ R In ด้วยนะฮะของค่ายยับแล้วก็เหมือนเป็น produce ประจำให้กับค่าย Warm Light เลยนะครับเพลง SAMBLACK เป็นเพลงเพราะครับเพลงเพราะมากคือเปียโนคอร์ดขึ้นมาปุ๊บมันทำให้นึกถึง คือผมว่ายุคทองของเพลง R&B บัลลาดเนี่ยมันคือประมาณปลาย 90 ถึงกลางๆ 2000 ซึ่งยุคนั้นศิลปินหลายคนที่ออกเพลงเพราะๆมามากมายนะฮะแล้วก็มันทำให้ผมนึกถึง Sound R&B ยุคปลาย 90 ถึงต้น 2000 นั้นนะฮะแล้วก็คุณ SAMBLACK ก็เหมือนกับเข้าไปดูในคอมเมนต์ ใน <laughs> YouTube ต่างๆเขาบอกเฮ้ยคนนี้เก่งนะคือแบบหลังๆจะตัดต่อเองด้วยถ่ายเองคือใน MV นี้ไม่แน่ใจว่าเขาทำเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าอ่ะมากความสามารถทำเองได้หมดเลยหลังๆจะ stream เกมด้วยนะครับผมก็ เชียร์ให้ฟังครับเพลงคิดถึงนะเป็นเพลง เพลง R&B เพราะๆเพลงหนึ่งแล้วพอไปนั่งย้อนฟังเพลงเก่าของคุณ SAMBLACK ก็ทุกเพลงเพราะหมดเลยถ้าเพลงสายป๊อป R&B นี่คือแบบหายห่วงจริงๆนะครับแล้วก็ค่าย
อืม
Warm Lights นี่ก็มีหลายๆเบอร์ที่เจ๋งนะฮะน่าติดตามเขาจะ co กับยับบ่อยๆนะครับค่ายนี้คือเคยได้ยินชื่อ Warm Lights เนี่ยบ่อยมากแต่ว่าไม่เคยตั้งใจหาข้อมูลอะไรเลยตอนนี้ทราบแล้ว แล้วก็จะหยิบมาฟังอีกต่อไปเรื่อยๆครับผม SAMBLACK ครับผมเพลงชื่อคิดถึงครับ
ค่ะ
เย้
จริง Warm Light นี่คือถ้าฟังงาน Lazy Loxy เขาจะพูดตลอดเลย Warm Light
มันจะอยู่ใน
เออจะว่าโอ้โห
represent
ใช่ใช่
อยู่ในเพลงตลอดเวลาครับผม
ครับ ต่อไปค่ะพอพูดถึงยุค 2000 อะไรเราเนี่ย เราก็เจอวงหนึ่งชื่อ
เย้
Power Socket ค่ะ
เย้
เพลงชื่อ Broken Boy แต่อันนี้จะเป็น 2000 แบบ garage แบบ The Strokes อะไรพวกเนี้ยเออ
อืม
ชอบมากวัยรุ่นชุดหนังฝั่งธนหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> เออ
<laughs> คือ MV แบบเหมือนไปถ่ายกันแถวๆสนามหลวงอะก็เลยแบบสันนิษฐาน ไปก่อนจริงๆไม่เกี่ยวอะไรหรอกเออ
ตรงนั้นมันโล่ง
<laughs> เออมันสวยมันสวย
<laughs> ทำไมถ้าเป็นฝั่งนี้ก็ต้องถ่ายแบบสวนรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หรอไม่รู้มันเป็นแบบโซนกลางคืนเมืองเก่าอะพี่เออเท่ๆใส่ชุดหนังอะไรอย่างเงี้
<laughs> ไม่รู้ อ๋อครับผม ได้ๆ
ยเออแล้วก็
Yeah man ครับผม
คือมันจะเป็น garage แบบร้องเมาๆกีตาร์พุ่งๆกลองมันๆอะไรเงี้ยซึ่งมันจะโดนเส้นเราอยู่แล้วเพลงทรงประมาณนี้นะฮะ
อืม อืม ครับผม ใช่
เออแต่ว่าเพลงเนี้ยเราชอบที่มันมีท่อนหนึ่งมันร้องประมาณว่าเนี่ยพอกูดูดบุหรี่แล้วผู้หญิงก็เดินหนีอะผู้หญิงแม่งบอกว่าบุหรี่ทำให้มึงตายได้นะแล้วผู้ชายก็บอกว่าเออการที่กูรักมึงก็ทำให้กูตายได้เหมือนกัน
เจ็ด
เออมันแบบคนเท่ทำทรงแล้วแบบหวานอะ
<laughs> เออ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 มันชอบเว้ย
ชอบอะ <laughs> เออแต่เขาร้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่แปลให้
เออ ครับ อ๋อ <laughs> อ๋อนึกว่าไทย
<laughs> ไม่
โอเคโอเคโอเค
เออ
ได้ครับ
ค่ะ Power Socket ค่ะ Broken Boy
ครับผมเฮ้ยชอบว่ะ อ๋อ
<laughs>
บุหรี่ทำให้ฉันตายได้ความรักก็ทำให้ฉันตายได้เหมือนกัน
อืม
บ้าได้ครับผมอ่ะผมเป็น มันๆบ้างเหมือนกันนะครับวงที่ก็อยู่มานานแล้วแหละได้กระแส มามากพอสมควรเพราะความแตกต่างความทำถึงนะครับแล้วก็มีข่าวมานานแล้วว่าพวกเขาเข้าค่ายใหญ่นะฮะแล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เองนะครับผมติดงานไม่ได้ไปงานเปิดตัวก็ขออภัยทางค่ายด้วยนะครับ Hard Boy ครับผมเพลงชื่อว่าค่ำคืนนั้นนะฮะ Hard Boy ก็อย่างที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นเคยทราบแล้วก็คือเป็นวงที่มีความ 80 ปลายๆ glam rock hair band สูงมากนะครับแล้วทำถึงด้วยนะครับถ้าแก่รุ่นผมก็จะทันอยู่แล้วนะฮะเราก็นึกกันออกอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติเด็กที่ไม่ทันก็อาจจะต้องไปจำภาพหนังนู่นนี่ที่แบบมีภาพวง 80 หรือว่าวงพวก The Darkness ที่ออกมาประมาณ 2,000 ต้นๆที่แบบ พยายามมีภาพของวง hair band ยุคนั้นนะฮะแต่ว่า Hard Boy เนี่ยคือผมว่าเขา อายุก็ยังไม่ได้มาก แบบขนาดนี้กันหรอกคือไม่ได้ทัน 80 จริงๆนะแต่ว่าเขาทำถึงครับผมแล้วก็เอา element ความ 80 ทุกอย่างใส่มาครบกีตาร์ที่คอรัสเวลาเล่น clean นะฮะจะมีคอรัสปนจ๋าๆการใช้ whammy bar การโซโล่ที่ harmonize กันเวลาเล่นสดต้องมีช็อตเอาหลังชนกันนะนึกออกปะเอาหลังชนกันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาขาเหยียบมอนิเตอร์โซโล่อะไรมาเนี่ยผมว่ามาเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็เพลงนี้ถึงเป็นเพลง
เออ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  อืม
ballad มันจะขึ้นมาช้าๆแล้วก็ pick up จังหวะเรื่อยๆตอนกลางๆนะครับแล้วก็ตอน hook ที่แบบมันๆกีตาร์โซโล่ที่โดนๆนี่คือความ 80 อย่างครบถ้วนนะครับมิวสิกวิดีโอครับคือคุณจีนคำขวัญกำกับซึ่งเธอก็ทำถึงคุณจีนนี่ถามว่ายังเด็กไหมยังเด็กคือไม่ทัน 80 หรอกแต่ว่าทำการบ้านมาเป๊ะมากนะฮะเท่าที่เห็นเธอเขียนมาเธอก็จะไปดู MV Bon Jovi MV Whitesnake ซึ่งถูกต้องหมดเลยนะครับ Bon Jovi Whitesnake Ratt Skid Row ไอเพลงยุคนั้นเนี่ยนะฮะ นางเอกก็มีจะหัวฟูๆ Flashdance หน่อยนึกออกไหมฮะแล้วก็ ฟุ้งๆควันเยอะๆสะบัดผมอย่างเงี้ยบ่อยๆ
อืม
นะฮะถูกทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> นะครับแล้วก็เพลงถึงมากๆนะครับ Hard Boy ครับค่ำคืนนั้นลืมบอกไปอยู่กับ Gene Lab ครับตอนนี้นะฮะเป็นค่ายที่ก็ให้อิสระกับคนทำเพลงกับศิลปินได้ดีเลยทีเดียวนะครับอยู่ถูกที่ด้วยนะครับก็น่าจะ success แล้วก็น่าจะไปสู่วงกว้างมากขึ้นเชียร์ครับ Hard Boy เพลงค่ำคืนนั้นครับผม
ค่ะ
เย่
ไปต่อกับฮิปฮอปบ้างค่ะ จริงๆ week ที่แล้วพี่ก็แนะนำนีโน่ไปแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้ก็ยังเป็นแก๊งเดิมเป็นนีโน่เบนบิซี่แล้วก็ OG Bobby
OG Bobby
แต่อันนี้คือออกในนามของแบบเป็นซิงเกิลหลักของ OG Bobby ทำกับ
อ๋อโอเค
Awich ซึ่งอยู่ในอัลบั้ม Yeah ของเขาเนี่ยแหละ
ครับ
จาก Hype Train ค่ะ ซึ่ง เราอะเดิมทีคือชอบ OG Bobby อยู่แล้วตั้งแต่แบบคือเหมือนโดนตกตั้งแต่
ครับ มัน
2 ปีที่แล้วเพลง IIOG อ่ะ
ครับ
แล้วคือเพลงนี้คือมาแบบ featuring กับ Awich ซึ่งเป็นแบบแรปเปอร์ญี่ปุ่นผู้หญิงที่โคตรเท่แล้วแบบ เป็นการ crossover ที่
ดีมาก
ฉันนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาทำเพลงด้วยกัน <laughs> แล้ว
<laughs> คือรู้จักคุณเอวิชลินนี่มาก่อนปะ
ใช่ใช่ใช่
รู้ใช่ไหมโอเค ผมไม่รู้ผมเพิ่งเห็นเขาใน MV ในเพลงเพลงนี้
เออ นั่นแหละ
ครับผม
เท่มาก ซึ่ง ไม่รู้ว่าเราแบบเราคุ้น beat อันนี้มาก ไม่รู้ว่าไปเคยได้ยินจากที่ไหนหรือไปเจอใน cypher ใคร แต่คือแบบ
ครับ
มันถูกต้องอะพอเอาเสียง OG Bobby ที่มันเป็นแบบ signature เขาอยู่แล้วอะมาใส่กับอะไรก็เท่อะไรเงี้ยกับ Awich ที่แบบ
ครับ
power หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ energy เขาอะมันลงตัวลงตัวแบบอย่ามาแยมกับกูสองคนนี้นะคะ แล้วซึ่งแบบเหมือนปกติ OG Bobby เขาจะเป็น look แบบ dreadlock หัวชมพูใช่ป่ะ ตอนนี้มาเป็นแบบ sleek เป็นแบบยากุซ่าอะไรเงี้ย
เย่
look ใหม่เพลงใหม่เออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันสับมาก
ได้เพลงชื่อ
เพลงชื่อ Yeah ชื่อเดียวกันกับอัลบั้มค่ะ
Yeah อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่
ได้ครับผม Hype Train ก็ไม่ต้องห่วง เรื่อง Hype เรื่อง
แน่นอน
beat นี่ มาเต็มๆนะครับผมอ่ะเพลงสุดท้ายของผมแล้วนะครับผม
เท่เกิน <chuckles>
<laughs> ผมเพิ่งโพสต์อันนี้ลง status ตัวเองนะครับคุณน้ำชานะครับน้ำชานี่คือน้ำชาชีรณัฐ ที่แต่ก่อนเคยอยู่แกรมมี่นะครับที่ร้องตับไตไส้พุง <laughs> นะครับระบุไปเลยนะครับไม่ใช่น้ำชา New Echoes ไม่ใช่น้องน้ำชานั้นนะครับเวลาจะ
อ่า
search ชื่อน้ำชานี้เนี่ยสะกด NAM นะฮะ ส่วนน้ำชานั้นคือ NUM
ค่ะ
แต่ถ้าคุณอยากฟังเพลงตับไตไส้พุงเนี่ย search คำว่าชีรณัฐ <laughs> อยู่สานนท์ซึ่งเป็นชื่อจริงของน้ำชานี้งงไหมงงไม่เป็นไร
<chuckles> เพลงชื่อ
ข้ามๆไปนะครับ <laughs> เพลงของน้ำชานี้เนี่ยชื่อว่ากลับมาให้กอดนะครับผมคือถ้าทำ
อืม
under ชื่อเธอแล้วก็เป็น independent เนี่ยรู้สึกตอนนี้มีแค่2เพลง 2-3 เพลงในสตรีมมิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไป search ก็น่าจะเจอเลยนะครับคุณน้ำชานะครับตอนนี้ก็ออกมาทำเดี่ยวๆเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับ2เพลงที่ผ่านมาก็คือทำงานร่วมกับเอิร์ธภัทรวี นะฮะเอิร์ธเป็น produce ให้แล้วก็ ร่วมแต่งเพลงอะไรประมาณนี้เพลงที่แล้วเนี่ย ผมฟังผ่านๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังอะไรมากนะครับแต่พอมาชื่อชาบูเพลงที่แล้วนะฮะแต่พอมาเพลงนี้ผมฟังครั้งแรกเนี่ยหลังๆเวลาเราเลือกเพลงกันเนี่ยผมจะกด shuffle เลยแล้วก็ให้มันวนไปแล้วเพลงไหนที่รู้สึกอุ๊ยก็หยิบมาดูนะฮะแต่เพลงนี้ผมฟังครั้งแรกเนี่ยก็แบบเฮ้ย เอิร์ธออกเพลงใหม่เหรอวะ แล้วก็หยิบมาดูเพราะมันมีความเอิร์ธภัทรวีสูงมากเอิร์ธมันจะ มีหางเสียงบางอย่างแล้วก็มีลายประสานบางอย่างซึ่งลายประสานเนี่ยเอิร์ธก็เป็นคนประสานในเพลงนี้เหมือนกันก็เลยทำให้นึกถึงว่าอ๋อมันเสียงเอิร์ธปะวะ นะครับผมแต่ว่าร้องดีมากนะครับน้ำชาร้องดีมากๆเพลงนี้นะครับแล้วก็เป็นเพลงเหมือนกับ เพลงง้อแฟนน่ะง้อแบบ ultimate เลยนะก็คือแบบเพลงผู้หญิงง้อแฟนอะไรประมาณนี้แล้วก็ทางคอร์ดมันคือ90มันคือ Boyz II Men มากๆนะครับมันคือ Boyz II Men มันคือพวก เพลงบัลลาดของ Destiny Child เพลงBrandy <laughs> เพลงยุคผมเลยนะครับผมเวลาฟังก็เลยรู้สึกว่าโดนเส้นมากแล้วก็จริงๆน้ำชาเขาก็เป็นยุค 2000 นะ 2000 ต้นๆนะครับตอนที่จะดังขึ้นมาใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับน้ำเสียงเหมาะกับน่าจะเหมาะกับจริตของเธอประมาณหนึ่งนะครับแล้วพอมาทำงานด้วยกันกลายเป็นว่าเอิร์ธกับน้ำชาเฮ้ยเข้ากันมากเลยนะครับ2เพลงละที่ทำงานด้วยกันแล้วก็ชอบทั้ง2เพลงนะครับเพลงนี้ชื่อกลับมาให้กอดไปดูมิวสิกวิดีโอกันได้นะครับ search น้ำชา NAM นะครับ
ชอบ
เรียบร้อย
แบบเทคนิคน้ำชาเพลงนี้เขามีแรปหน่อยแล้วก็แบบเหมือนไม่ได้ร้องแบบปกติที่เขาร้อง
ยังไง ใช่ แต่ว่าการแรปเนี่ยมันคือการแรปแบบ
พี่เอิร์ธ
ง้อเหมือนเอิร์ธมากเลยอ่ะ
พี่เอิร์ธมาก
ก็เลยแบบแม่งเอิร์ธ <laughs> มึง <laughs> ครับผมแต่ชอบ
ค่ะ
หลังๆผมว่าไอ้เอิร์ธมันก็น่าจะแบบไปสาย produce น่าจะทำเพลงให้หลายคนละหลังๆก็มีไปแต่งเพลงให้คนนั้นคนนี้
อืม
สมัยก่อนก็มีนะแต่งให้เอลิสเพื่อนร่วมค่ายอะไรมาเนี่ยตอนนี้ก็ทำนอกค่ายอะไรงี้มากขึ้นแล้วก็น่าสนใจดีนะครับอ่ะน้ำชาครับกลับมาให้กอดเพลงสุดท้ายของผมเรียบร้อย
ค่ะ
อีกปิดท้ายจ้ะ
เพลงสุดท้ายฝั่งนี้ค่ะ
ครับผม
เวนค่ะ หรือก็คือเหมือนสมาชิกวงแมทนีแมเก่า
VENN
ใช่ รวมกับ
yeah
คุณชิดวิว กึมดากึมอะไรงี้
อืม ครับผมเพิ่งรู้ว่า channel เขาคือ VENNNNEV
อีเบ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ ชื่อ channel แม่งโอ้โหห่วยเออกลับหลังกลับหน้ากลับหลังกันโอเค
เวนเวน <laughs> ค่ะ
ครับผม
เพลงใหม่เขาชื่อ Give Up to Science ค่ะ
อืมเท่ว่ะ
คือตอนแรกก็มันหมายความว่าอะไรวะ
อ่ะ
ก็เลยลองฟัง ปรากฏว่า โอ้โหเพราะมากหวานไม่ไหว
ครับ
ก็จะเป็นแบบ alternative folk ที่เขาถนัดกันเนี่ยแหละโดยแบบเพลงนี้ก็คือมีพี่บีดี้แบบ
อืม
Mind the Gap บีดี้วิลเลียมส์อะ
อ๋อบีดี้
ใช่ก็ช่วย
บีดี้แฟนพี่มดแฟนพี่มดครับผม
พี่มดค่ะใช่พี่มดพิมพ์งาม
อืม
ก็นั่นแหละเขาก็ยังแบบช่วยๆกันทำอยู่กับวงนี้ใช่
อาอ๋อโอเคใช่ๆๆๆ
ใช่ใช่ ก็มีวิวกึมนากึมเนี่ยดู แล้วก็เวนช่วยกัน produce เพลงนี้ใช่
อาโอเค
ก็ เหมือนตอนแรกพอเราฟังไปมันก็จะมีความเป็นสไตล์แบบโฟล์ก
ครับ
ปกติ แต่พอเข้าแบบมี synth แทรกเข้ามาตอนหลัง hook นี่ก็คือเหมือนแบบหวานขึ้นมาเจี๊ยบ คือเนื้อเพลงมันหวานอยู่แล้วแหละ
Yeah
แล้วพอแบบมีดนตรีตรงนี้คอยช่วยก็แบบยิ่งไปเรื่อยๆเลย แล้วมันเนื้อหามันจะประมาณว่าแบบ
<chuckles>
รู้สึกโชคดีมากที่มีคนคนนี้ในชีวิตอะคือถ้าดู MV ด้วยก็น่าจะเป็นแบบเหมือนแฟนพี่ว่านพี่ว่านนั่นคือนักร้องนำไปถ่ายกันที่แบบทริปไปฝรั่งเศส
ครับ เออยังไม่ได้ดูเลยอาครับผม
น่าจะแบบไปเยี่ยมครอบครัวแฟนเขาอะไร
อืม
ซึ่งมันแบบ so romantic แล้วคือ
ใช่
นั่นแหละอ่ะพูดว่าอะไรนะโชคดีมากที่มีคนคนนี้ในชีวิต แล้วก็แบบ
<laughs> ครับ
แบบฉันพร้อมที่จะลุยไปกับเธอแบบเหมือนจะตอนนี้มันดีอยู่แล้ว
อืม
ถ้าวันไหนแบบท้องไม่อิ่มค่อยแบบมาหาทางกันไอ้คำว่าแบบ
อืม
give up to science นี่มันน่าจะเป็นแบบประมาณนั้นอะ
อืม ครับ
ก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอตอนหลังอะ <laughs> เรียบเรียงสมองไม่ถูก
<chuckles> ครับ จ้ะ
พอตอนหลังอะมันก็จะมีท่อนที่เป็นแบบมีกีตาร์ไฟฟ้าเข้ามาแหละแบบโซโล่มาแบบร็อกมากๆซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้เพลงแบบ
อืม Yeah
dynamic มันนิ่ง
ใช่
พอหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนส่วนเพลงแบบกลองเบสตอนท้ายคือกลายเป็นแบบ ให้จำกัดความเพลงนี้ก็คือเหมือนเพลงหวานของคนสู้ชีวิตว่ะ
บ้าเออๆๆๆได้อยู่
อะไรประมาณนั้นเพราะมากค่ะ Then Give Up to Science ค่ะ
ครับ อืมประมาณนี้9เพลงนะครับปิดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่สงกรานต์นะครับสัปดาห์หน้าเราลาเนอะ
งาบ ค่ะ
แล้วก็กลับมาอีกทีจันทร์ถัดไปนะครับถือว่าพักผ่อนแล้วกันนะครับเพลงคงจะออกมาน้อยหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมัดรวมให้ไปอีกทีหนึ่งก็ สัปดาห์ที่3ของ เมษา 3-4 ของเมษานู่นเลยนะครับเอาเป็นว่าพักผ่อนกันเยอะๆพวกเราก็จะไปพักผ่อนด้วยเช่นกัน
<laughs>
<laughs> นะครับกลับมาเจอร้อนด้วยนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ร้อน <laughs>
สัปดาห์หน้าๆเลยนะครับสำหรับรายการ Every Week Eargasm ทุกวันจันทร์ทางช่อง Everything Eargasm นะครับวันนี้ผมแพทย์บุญสินสุขครับผม
อีกมณิภาโรจน์พันธ์ค่ะ
ลาไปก่อนครับผม
สวัสดีจ้ะ
See ya ร้อน
<chuckles>